สุขสบายดีเอซีทุกท่านทุกคนที่ติดตามก็บเบิร์นเขาสุมทั้งสองปาเมาสบายดีน้ำมือแรงนำมือแร,ง,อรง,ง่บ่ายา่ายมื้นนี้ออกปาเมาออกมาหน้าแต่ว่าต้องใส่ทางโค้ง <c oughs> มาทางหลดใหญ่บ่ได้มาทางหลัดเนาะมาทางโค้งน้ำถ่วมทีบเลย อันนี้เป็นธงหน้าบันนองสโนจุดนี้จะตรงที่สุดอ้ยเบิงมุมนี่งามเด้อวัดบรรณาคองไผ่เบิงมุมนี่งามสูงพี่น้องสูงสัมพอเวลาเราไปวัดเย็นเย็นในซาลาพี่น่ะนี่มาเบิงมุมนี่นะสูงงามเลยจะขึ้นอยู่ใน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 ตีนผู้นี่นะ มุมหน้าประเมานั้นยังเสลียงแต่มุมนี้จะตรงเลยอือจะคือสิไก่กลัวขวมห้องไปนี่ขวมห้องต้อนไปนี่แล้วก็มีทงหน้าหนึ่งก็หอดเลยหอดวัดสวยงามมากอันนี้เส้นทางเส้นทางไปบ้านสีสว่าง หรือว่าไปบรรณาคลองไผ่ได้นะเส้นทางเส้นนี้โค้งไปสีสว่างหรือว่านาคองไผ่ได้ไปแบ่งกันอยู่ตรงครัวเล็กคองบันสีสว่างปะเมายืนอยุดจุดหนาเฮือนแม่น้องอำํำอันนี้ทางมาหน้าปะเมาต้องแหวกเขาเฮือนเฮือนแม่น้องอำ่ำ ถุงนียย้ใหญ่เด้อน้าประเมาจะอยู่ไต่ไต่บ้านน้องสโนโอูอ้ขูเจาไทายนาหุดกด็เด้แนมลงไปตรงๆนี่เออหยุดเห็นเทียงหน้าประเมาอยู่ สงกวางใหญ่ขนาดเลยเบิงแล้วก็เย็นสบายสบายหูสบายตาคลิปวิดีโอนี่ฝากแม่พี่น้องปองปายที่อยู่ต่างประเทศเด้อป้าคนดำหน้าอยู่หยุ่มหย่มนาะนๆจะเป็นหน้าหน้าเจนุอัดเบาเข้าหลับจางดำหน้าอยู่เซลล์ๆนะคันบนหน้าเจนุอัดกันหน้าแม่น้องดำสองคนนี่แหละพี่น้องนี่หน้า่น หน้าผืนมาหอดผี่ได้ต่อกับหน้าเม่อวไนท่งเดียวกันกับปราเมาล่ะเพราะมันท่งใหญ่ท่งหน้าใหญ่แห้งทรงนี้แล้วก็้ายเจ้าผู้ซอดอ่าผู้ซอดเส้นทางไปบันสีสว่างพ่ออันนี้เป็นหมู่บ้านน้องซโน คุมน้องสโนนะ่พี่น้องเนาะคุมน้องสโน่นี่จะึ้ออยู่กับบ้านสีสว่างเพราะว่าบ้านน้อยบ้านน้อยแล้วรวมกับบ้านใหญ่พี่น้องคุมน้องสโน่แล้วก็คุ้มนักข้องพัยแล้วก็หมู่บ้านสีสว่างใต้ อัดหัวซะก่อนเฮ้ยว่าเพิ่นลืมอัดหัวีนเวีนเลยนี่เว้นคำเว้นกำงัวข่าหนี่ก็เว้นกำเว้นกำหน่อแหลนี่มาทางนี้ก็สิใกล้น่เอามาขุ่มาฝากหนานะา h ม่อ ẩ ำเดินาไม่อ ẩ ำนี่ก่วงกวงเลย อันนี้เป็นพรา n า à t h u วดอาบันนี้ก็สิคับรถุดลงไปเพื่อละอ้าวลงมงหอดหน้าแล้วพี่น้องเบิ้งหน้าข่อยอันนี้ส่วนที่เป็นหน้าเหืออยู่ น้าเหือดก็มีนามอดินมันตะแคงนะดินสูงเบื้องพี่แ้วก็ตะแคงลงมาเบื้องพี่ต่ำข้างหนึ่งะนะอันนี้ส่วนที่ไทยนาหุดและเมื่อวานนี่ เอาเมาสิพาเราไปเบิงทางลุ่มเนาะว่าเป็นจังใดไปเรานำกันเลยข <c oughs> ับหลุดออกมาหอดพี่แต่ว่าเอาลุงไปบวได้ได้ทางทางบวทันเขียบหอยเนาะ <c oughs> ทางมาหอดแต่น,นี้

น้ำสุดยอดสุดยอดเป็นอ่างขัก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 จึงได้ขักเป็นแอ่งเก็บ้นาำเลยอันนี้ให้หน้ารรมศาต飒อันนี้บ่ได้บ่ได้เบิกอันนี้ทรมาต飒ก็สิป,ประมาณนี้โอ้ตรงที่เป็นดินทรายนี่ก็แหลมเลยเจ็บเดี๋ยวหน้ากะเกิดเนาะ นี่เอฟซีผู้ใหญ่เพิ่นแน่น้ำว่าให้เอาเม็ดเข่ามาโหยให้ให,ให้ให้มันขอบๆมันนะให้มันให้มันแน,น่เพิ่นวาวอ้ยปลาเมาบรทธานเอามาใส่ซ้ำโอ้น้ามี่ไหลไหลมานี่นเนาะเพิ่นแน่น้ำว่าเอาเข่ามา มาห้อยพ่นว่าแต่ห้วยนี่สงงไซสิบูอยู่แตต้องต้องนำต้องทมนะทมเม็ดเขาซักหลุมซักเป็นคุ้มเป็นคุ้มแล้วก,ก็หยอดเนาะแต่แถวนี้โอ้ยมือได้แล้วสิไดมมาเห็ดนี่เอามาเอาเอามาเห็ดก่อนจากมือโอ้โหได้ไล่ตืบได้นี่เนาะแถวจะฝั่งมานนี่นะ เดบให้ฟังมันมันหยุดที่ดินไว้เพิ่ว่าป้าหนามผัวกับนาหัวหนามมันคือพี่ลึกแทบนีบอุ้ยสุดยอดสุดยอดบ่ต้องคืดว่าสิบ่ได้หนามโอ้ยวสิละบายให้นี่ไปขังไว้ให้นาน บทต้องสูกบทต้องเสาเลยวะสิบริหนามบาดเนี่ยมันมาแต่ทางใดบาดนีอ้าทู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 ปกติโบมาน้ำปานี้โอ้มาหนามขักเนาะบันนี้เนาะมันขั้นใหญ่มันบริลุไปดิปกติฝริลุลงบุ่งเบิดหน้าหวาน cô đây cây hết na nọ nè năm bọ mạo nè anh nhụ đây chắc mỡ chẳng ma lịnh quý nè nè năm bọ mạo nè đỡ cô đây cây hết là chắc mỡ nó chẳng chẳng lịnh quý hả na ôi nhà nhưng bộ đại bộ này nhưng lùm nè ôi mới nỉ bọ สิออกมาเบิ่งน้านี่มาปิ่งปิ่งระบายน้าออกแต่ป้าทุลกะผังคือเจื่นนะนี่าเด้อย่าเด้อปกติขั้นนี้บ่เมาอย่าให้มันย่งใหญ่เนาะให้มันยิน่ใหญ่บบจำเป็นต้องสูงแต่ว่า <c oughs> อันนี้มันฮักกระทําอิฐยกคนีนมันคงจะหยุบลงเนาะหนาดิน มันจังสิอยู่น้าเนี่ยเพราะน้ามันหมักรูลงบุ่งพุ่นอันนี้ได้เหลืองเลยไฮนี่คือน้าโบไลส์เนาะมันรู้บ่บัวตีเลยโอ้ยเขาหน้าหวานกำลังงามอันหยุ่นฮักกะได้จริงมือบุอันนี้หวานมือวันที่หาฮัน มื่อนวาฮนก็วันที่13คอมเมนต์บอกป้าเม่าในเดื่อพี่น้องเดอ้อว่าอัญุได้จังเมื่อจังเล่งปุยได้เนี่ยนะหน้าหวาน,นป้าเม่าก็บ่มีประสบการณ์ถามอิซีพี่น้องข้างฝั่งไทยเพิ่นส่วนลายเพิ่นเห็ดหน้าหวานคอมเมนต์บอกป้าเม่าในเดื่อกระซุ่งคืออยู่ได้งามอยู่ได้เลยให้ให้นี่สิโบโบโบ,บสูให้นี่ ให,ให้ต้นนางงามกลัวอ,อ,อัข้าหน้าตรงนี้ส้างบุกเบิกเห็ดบกหอยงามปันไดปะมะมามาทุมเองก็ได้จะสำนีฉ้นเหนมีเวลาพออ่อจะมาหนังทอนมันอยู่หย้างนีมันพอดีทอน หน้า้ำพอดีเลยนี่อุจุอิจิอันนี้บแหลมมปันได้แล้วมันข้างนี่พอดีอยู่แต่ข้างนี้บแหลมน้าม,มันแบบมันตะแคงข้างที่บมีท่างระบายมันตะแคงพิข้างพอดินทั้งทึงมันสูงทั้งนี้ก็สูงข้าเจ,จ้าจกลงข้าเจ,จ้าจ,จกลงต่ำ ตำ่ำโพดข้างนี่เสีวไว้บอลเรียงปลาบอลเรีังได้ยังวะอันาตะแคงข้างนี่นะจะถึกถึกต้องพอมันซีดได้ระบายลงข้างข้างบุ่งของของอันหน้าผี่น้องทั้งพี่พอดินเราต่ำเนาะทางห้านี่ระบายบ่ได้เลยระบายบ่ได้หน้าห้นี่ต้องระบายลงข้างเดียวเฮ้ย ี่ดินกันเนาะมันตามหนาดินก่น้นงเอ้ยธรรมชาติแป้งปันได้มันก็คือเก่ามันก็ได้ตั้งแต่เป็นบางส่วนถ้าคลิปเ้ยเอาอะไรด้เนาะมอดตะเลาะมดตะเบาพอเมาสิบเปอาจกมาระบายหนาเขามาให้นี่จะสิครั้งนามไว้ให้นี่เนาะให้มันเต็มอยู่ซองไห้แหละเทียงกันหรือว่าซ้ำไห้ให้นี่ อันนี้สิครั้งได้บลาไหลมันได้บทท่านโยกขั้นขั้นติดปะเมมี่ผู้บทท่านโยกมันเก็บหนามได้ปลาไหลอันนี้เป็นหน้าหวานสิมาเป่งหนามหน้าหวานนี่แหละท่วมทิีอยู่เออเก็บปลาหาเป่งน,น้มกันด้วพี่น้องเออคลิปนี้จบไวปสำนีกก่อนมันสิขำก่อนได้นี่ยนะพอ,อกันคลิปหนาขอให้ทุกคนมีความสุข สุขดีพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี